สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาพูดถึงทางเรื่องที่ก็น่าแปลกเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องน่าสนใจในโลกของการทหารที่จะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องแรกค่ะก็จะเป็นเครื่องบินนะคะสำหรับลำเลียงยักษ์ของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ที่ตัวมันเนี่ยก็มีฉายาว่าไม่สมมาตรค่ะ ที่หลายๆคนนะคะ อาจจะไม่ได้สังเกตกันด้วย ว่าอีกอย่างหนึ่งนั้นที่มันไม่สมมาตรเนี่ยเพราะอะไร และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเฮลิคอปเตอร์จู่โจมอย่าง Apache ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธตัวธงนะคะในยุโรปเป็นครั้งแรกค่ะ มันจะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากเรื่องของความไม่สมมาตรของเจ้า C-17 Globemaster 3 ตัวนี้กันก่อนนะคะ โดยเจ้า C-17 Globemaster 3 ตัวนี้เป็นเครื่องบินลำเลียงยุทธวิธีที่สำคัญที่สุดของสหรัฐอเมริกา ที่ตัวมันเนี่ยใช้ในการขนทั้งในเรื่องของกำลังพล ยุทโธปกรณ์ต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งรถถังหนักนะคะ ก็ยังสามารถทำได้เช่นกันด้วย แต่สิ่งที่หลายคนนะคะไม่รู้เลยจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเจ้า C-17 เนี่ยมันไม่ได้สมมาตรมานะคะ เหมือนกับที่ตาเราเห็นนะคะ คือจากภาพที่เราโชว์ให้เห็นเนี่ย มันจะดูเหมือนแบบสมดุลด้วยกันใช่ไหมเพราะว่าเครื่องบินรบปกติ หรือเครื่องบินขนส่งต่างๆ มากมายเนี่ย มันก็ต้องทำให้สมดุลกันนะคะ เพื่อที่แบบไม่ต้องเป็นตัวถ่วงน้ำหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซึ่งถ้ามองลักษณะดีๆนะคะ ถ้ามองใต้ตัวลำเครื่องบินเจ้าตัวนี้เนี่ย จะเห็นว่ามันเนี่ยมีปีกย่อย หรือ sponsons ที่ก็ยื่นออกมาถึงสองข้างด้วยกัน แต่ข้างหนึ่งนะคะ มันจะยาวกว่าอีกข้างค่ะ นั่นเพราะเป็นเพราะว่าในเรื่องของทางฝั่งขวาของมันนะคะ ที่ยาวกว่าเนี่ย มันต้องใส่ระบบสำคัญนะคะ อย่าง APU หรือ Auxiliary Power Unit เอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กๆ ที่ช่วยปั่นไฟและก็ระบบไฮดรอลิกในเวลาที่เครื่องหลักนะคะ ยังไม่ทำงานนั่นเอง และรวมถึงอย่างเจ้า RAT หรือ Ram Air Turbine นะคะ ที่ก็กางออกมาให้เห็น หากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเพื่อให้ตัวเครื่องนะคะ ยังสามารถควบคุมได้ค่ะ แน่นอนนะคะในการออกแบบในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เพราะในเรื่องของความสับเพร่าของเขาของวิศวกรที่เขาออกแบบขึ้นมา แต่เขานะคะตั้งใจจริง ๆนะคะ เพราะว่าวิศวกรจำนวนมากเนี่ยเขาก็คำนวณไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำการทดสอบจริง ๆ ว่ามันเนี่ยมีความต่างกันเพียงเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของการแบบบินนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถามว่ามันยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหม สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ ที่มันจะแบบไม่สมมาตรก็จริง แต่มันก็เป็นการดีไซน์ตั้งใจที่เขานะคะ ต้องการจะรองรับระบบอื่น ๆ ที่จำเป็น ใส่กับเจ้าตัว C-17 ตัวนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะถ้าเอาลองไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัวอื่นนะคะ เจ้า C-17 ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงลำเดียวนะคะ ที่มีความแปลกในเรื่องของความไม่สมมาตรนะคะ อย่างเจ้า A10 Thunderbolt 2 นะคะ ที่มีปืนใหญ่อย่าง GAU-8 ที่ตัวมันเนี่ยก็ใหญ่มากๆ จนมันเนี่ยต้องเลื่อนตำแหน่งของมันนะคะ ให้ไปติดตั้งเยอะอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ หรือเครื่องบินสมัยสงครามโลกนะคะ อย่าง Bohm and Voss BV 141 ที่ก็ถูกออกแบบมาให้แบบห้องนักบินนะคะ ไปไว้ด้านหน้า ส่วนเครื่องยนต์นะคะก็อยู่อีกด้านหนึ่งค่ะเรียกว่าก็คือหลุดโลกมากๆ เพราะโดยปกติเลยนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยมันจะอยู่ใต้ล่างอะเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่เครื่องห้องนักบินก็จะอยู่ด้านบนถูกไหมแต่ในรอบนี้นะคะก็คือเอาไว้ข้างๆนะคะ แสดงว่าเขาเนี่ยต้องการจะออกแบบให้มันเป็นแบบนี้ อาจจะมีในเรื่องของความสมดุล อาจจะมีในเรื่องของระบบต่างๆ ที่ใส่เข้ามานะคะ ก็เบียดกันไปใส่ในนี้ แต่สามารถใช้งานได้ไหม ใช้งานได้นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าในการออกแบบเครื่องบินทางทหารต่างๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของความสวยงามเท่าที่แบบสมมาตรเท่านั้น แต่มันคือฟังก์ชันและความน่าเชื่อถือจริงๆ เพื่อให้ภารกิจดังกล่าวสำเร็จนะคะ เจ้าเครื่องบินเหล่านี้นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อให้แบบทำภารกิจนะคะ ดังนั้นเนี่ยออกแบบมาก็ต้องออกแบบให้มันแบบสามารถทำภารกิจได้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่โชว์ตัวอย่างเดียว และต่อมาค่ะสดๆร้อนๆนะคะสำหรับฝั่งเฮลิคอปเตอร์โจมตีอย่าง AH-64E Apache ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ที่ตอนนี้ก็ได้ทำการทดสอบนะคะ ทดลองยิงขีปนาวุธอย่าง Spike-NLOS ที่โปแลนด์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เจ้าขีปนาวุธดังกล่าวเนี่ยมีการยิงที่ในยุโรปอีกด้วยนะคะ ก็คือเป็นการทดสอบในโปแลนด์ค่ะ และเจ้าขีปนาวุธอย่าง Spike-NLOS ตัวนี้นะคะ มันคืออะไร มันเป็นจรวดนำวิถีที่มีระยะยิงที่ไกลมากๆ สูงนะคะ สูงสุดราวๆถึง 32 กิโลเมตรด้วยกัน หรือกว่า 20 ไมล์นะคะ ซึ่งมันก็จะไกลกว่าขีปนาวุธตัวดังๆ อย่าง Hellfire หรือ JAGM ที่อพาตัวมันนะคะ ก็ใช้อยู่เดิมๆ มากๆ เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัว Spike-NLOS ตัวนี้นะคะ คือมันเป็นระบบอย่าง Man in the Loop หรือ MITL หมายถึงในเรื่องของคนนะคะ สามารถดูวิดีโอได้จากหัวรบแบบ Real Time และสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้ขณะบินค่ะ ก็คือแบบสมมุติว่าเราเนี่ย เราติดกล้องไว้ในกับเจ้าตัวขีปนาวุธตัวเนี้ย แล้วเราก็เห็นเลยนะคะ ว่าขีปนาวุธตัวเนี้ยมันไปไหนบ้าง แล้วก็สามารถเปลี่ยนทิศทางควบคุมมันได้นะคะ ว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงนี้ก็ไปตรงนี้นะคะ หรือเป้าหมายมันถูกเปลี่ยนไปก็ต้องขยับกันไปนะคะ ตามเป้าหมายที่เขาทำภารกิจไป ซึ่งมันถือมีความได้เปรียบมากๆนะคะ การที่สำหรับเจ้าตัวขีปนาวุธตัวนี้นะคะ ที่มันก็สามารถยิงเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ หรือตัวมันเนี่ยซ่อนอยู่ด้านหลังสิ่งกีดขวางได้ดีกว่าอาวุธก่อนๆอีกด้วย และตัวมันนะคะยังยิงได้ทั้งบนบกและในทะเลอีกก็เรียกได้ว่าถือว่ามีความยืดหยุ่นสูงมากๆ แถมยังยิงได้จากอพาร์ตรุ่นใหม่ๆ อย่าง AH-64 EV6 ก็สามารถติดตั้งได้ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็จะมีระบบอย่างอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยที่ก็รองรับอย่างเต็มที่หรือ EW นั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็เป็นความหมายในเชิงของยุทธศาสตร์นะคะที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาทำการทดสอบไป ก็คือเขาเลือกเป็นทางฝั่งของโปแลนด์ ในพื้นที่ทดสอบนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่เขาเนี่ยจู่ๆก็ไปยิงนะคะ แต่เพราะกำลังโปแลนด์ในตอนนี้เนี่ยกำลังจะรับมอบอย่างอพาร์ตล็อตใหม่เองด้วย ซึ่งในการสาธิตในครั้งนี้ก็จะเป็นการทดสอบสมรรถภาพของไอ้เจ้าตัวอพาร์ตตัวใหม่ๆ ที่ก็ผลิตขึ้นมาและส่งให้โปแลนด์ และก็เป็นการส่งสัญญาณในเชิงของยุทธศาสตร์ถึงรัสเซียและก็พันธมิตรของนาโตนะคะยิ่งในฝั่งถ้าเป็นการส่งให้ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็เป็นการเตือนว่าเนี่ยจู่ๆแกก็แบบว่ายิงขีปนาวุธมาทางฝั่งของโปแลนด์ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะคะ และในอนาคตเองค่ะที่แม้ในตอนนี้นะคะ กองทัพของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังจะพัฒนาอาวุธใหม่อย่าง Yo-Yo Link Multition หรือ Launches Effect นะคะ ก็เป็นตัวแบบพวก YFQ ต่างๆ มากมายนะคะ เป็นโดรนที่ติดขนาบข้างกับเครื่องบินรบยุคที่ 6 อ่ะเนาะแต่เจ้า Spike-NLOS ตัวนี้นะคะ ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อไป เพราะมันจะเป็นตัวต่อยอดจากแพลตฟอร์มที่ใช้อยู่แล้วอย่างอพาร์ตโดยไม่ต้องรอที่ใหม่ๆทั้งหมดนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะที่เห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับเจ้า C-17 Global Master 3 ตัวนี้นะคะ กับอพาร์ตเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนต่างกันมากนะคะ ในเรื่องของความเป็นในเรื่องของบนบกแล้วก็ทางอากาศนะเนาะแต่จริงๆ และทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นหลักการเดียวกันที่ว่าวิศวกรรมเนี่ยมาในเรื่องของการรบเท่านั้นค่ะ อย่างเจ้า C-17 เนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้มันไม่สมมาตรเพื่อให้ระบบของมันนะคะ ยังทำงานได้ดี แม้มันเจอในสถานการณ์ที่ฉุกเฉิน และเจ้าอพาร์ตนะคะก็ติดตั้งอาวุธใหม่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบไกลมากขึ้น และแม่นยำมากขึ้นซึ่งสองอย่างนี้ก็คือการปรับตัวครั้งใหม่ให้กับเหมาะสมในเรื่องของความต้องการในสนามรบ ที่ก็เปลี่ยนแปลงอย่างตลอดเวลา สำหรับในขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ